ก็ขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับตอนนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ บนช่อง Jee Channel นะ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับเจ้า ตัวนี้นะครับเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวที่ผมใช้งาน อยู่จริงนะครับอันนี้ก็ใช้มาประมาณ3ปีนะครับ3ปีกว่าแล้วนะครับก็ซื้อมาในช่วงนั้นก็ราคา รวมส่งครับสั่งในออนไลน์นะครับราคารวมส่งก็อยู่ประมาณ น่าจะ400นะครับประมาณ400ต้นๆนะครับถ้าจะไม่ผิดเนาะก็ ตัวนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ประเภทmodify นะครับ modify sine wave นะครับ ผมซื้อมาใช้งานนะครับในยาม ฉุกเฉินนะครับใช้ในกรณีไฟฟ้าดับนะครับใช้กับ พัดลมนะครับตัวนี้นะ นะครับใช้กับพัดลมไฟฟ้า AC นะครับ220 โวลต์นะครับก็เจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือแปลงไฟนะครับจาก DC 12 โวลต์เป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับซึ่งสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับโอเคนะตัวนี้ก็ ขนาด500 วัตต์นะครับแต่จริงๆนะครับผมว่ามันไม่ถึงนะครับ โอเคนะแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นนะครับก็ผมใช้งานนะครับ ซื้อมาประมาณ3ปีนะครับใช้งานกับเจ้าหม้อแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นหม้อแบตขนาด12 โวลต์7 แอมป์นะครับหม้อแบต นะครับตัวนี้นะครับตอนที่มันยังใหม่ๆนะครับผมก็ ลองใช้นะครับ กับพัดลมนะครับ สามารถใช้นะครับกับพัดลมตัวนี้นะครับใช้ได้ถึง1ชั่วโมงครึ่ง ถึง2ชั่วโมงนะครับต่อครั้งนะ นะครับตอนนี้ก็ช่วงหลังนะครับหม้อแบตมันก็เริ่มเสื่อมนะครับก็ อาจจะใช้ได้นะครับครั้งหนึ่งก็ไม่ถึง20นาทีนะครับโอเคนะแต่ก็ ไม่ได้ใช้นะครับช่วงหลังก็ตั้งแต่หม้อแบตเสื่อมนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่ก็เอามาให้ดูกันนะ นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ดูนะครับว่า เจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเขาใช้อย่างไรนะครับโอเคนะก็มาดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ดูนะครับ ตรงช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่อง เสียบปลั๊กไฟ AC นะครับ220 โวลต์เนาะ นำไปใช้ ห่านนะครับนำไปใช้ห่านนะครับแล้วก็ ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของสวิตช์นะครับ on off นะครับก็คือสวิตช์เปิดและก็ปิดนะครับแล้วก็ มีไฟนะครับดวงไฟล่างสวิตช์นะครับดวงไฟ อยู่3ดวงด้วยกันนะครับสีเขียว2ดวงนะครับและก็ สีแดงนะ ซ้ายมือนะครับสีแดง1ดวงนะครับแล้วก็มีช่อง USB นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็ ผมจะใช้นะครับชาร์จกับ โทรศัพท์นะครับใช้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ นะเดี๋ยวถอดตรงนี้ให้ดูนะ มาดู ก็เป็นช่อง USB นะครับ ไฟ DC 5 โวลต์นะครับชาร์จกับมือถือได้เลยนะครับโอเคนะเดี๋ยว จะมาลองนะครับใช้งานกันดูนะครับตอนนี้หม้อแบตนะครับบอกไว้ก่อนนะครับหม้อแบตเสื่อมเลยนะครับแต่ก็จะลองให้ดูนะครับว่า ใช้งานกับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับได้จริงไหมนะครับโดยใช้ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้แปลงไฟ 12 โวลต์ นะครับการใช้งานก็ เหมือนกับเราใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับด้านหนึ่งนะครับก็จะมีสายนะครับอยู่แบบนี้นะครับ สายนี้ก็คือเป็นสาย Input นะครับ Input ไฟ DC 12 โวลต์นะครับก็จะมีขั้วบวกนะครับเป็นสายสีแดงนำไป หนีบกับขั้วของแบตเตอรี่นะครับแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะหนีบนะครับดูนะครับดูดวงไฟนะครับ3ดวงนะครับ ไม่มีดวงไหนติดนะครับแต่ก็เวลา นำขั้วนะครับทั้งขั้วบวกและขั้วลบไปหนีบปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่ผมใช้นะครับมันก็ ไฟดวงสีเขียวนะครับด้านขวาสุดนะครับมันจะติดขึ้นมา1ดวงนะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ นำมือถือนะครับมาเสียบชาร์จกับช่อง USB นี้ได้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะ ทีนี้สำหรับการใช้งานกับพัดลมนะครับก็ เราก็นำปลั๊กนะครับตัวนี้เสียบเข้าไปเนาะ โอเคนะครับ นะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ ทำการเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์ที่พัดลมนะครับก็ยังปิดอยู่นะครับเราก็ ทำการเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับก่อนทำงานนะ ก่อนที่จะใช้ให้พัดลมเปิดปุ๊บ เมื่อเปิดนะครับมันก็จะมีไฟดวงสีเขียวตรงกลางครับติดขึ้นมานะ ตามที่เห็นเลยนะครับ นะครับตัวของมันนะครับจะมีพัดลมนะครับ มีเสียงพอประมาณนะครับ โอเคนะเราก็เสียบปลั๊กพัดลมนะครับพัดลมตัวนี้ก็ใช้ไฟ AC 220 โวลต์นะครับดู ทำการเปิดให้ดูนะครับ นะครับ โอเคนะครับใช้งานได้ดีนะครับ ลมแรงด้วยนะครับดู นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ผมใช้งานจริงนะครับผมใช้กรณีที่ไฟฟ้าดับนะครับ ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นนะครับก็ ถือว่า โอเคนะครับคุ้มนะครับในช่วงไฟฟ้าดับเนาะ ตัวนี้นะครับก็มี ระบบ safety ในตัวนะครับหลายท่านคิดว่ากรณีที่ ใช้ไปนะครับแล้วก็ไฟนะครับจากหม้อแบตอ่อนนะครับแล้วก็ มันจะมีผลอะไรไหมกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับหรือพัดลมตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับมันไม่มีผลนะครับก็คือว่า มันจะมีระบบ safety นะครับกรณีที่ไฟในหม้อแบตอ่อนนะครับระบบนะครับ ระบบจะตัด การทำงานนะครับ ระบบจะตัดการทำงานตัดการจ่ายกระแสไฟ AC 220 โวลต์มาเลี้ยงนะครับให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับก็คือจะตัดระบบไฟ AC นะครับ ไม่ให้มีไฟกระจายออกมานะครับซึ่งเป็นในลักษณะที่หม้อแบต on นะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความปลอดภัยกับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เรานำมาใช้นะครับ เวลามันตัดนะครับเวลามันตัดนะครับ ไฟดวงสีเขียวนะครับ ตรงกลางมันจะดับแต่ว่ามันจะมาขึ้นดวงสีแดงแทนนะครับ นะ โอเคนะครับตอนนี้ ดูครับ ลมมัน ถือว่าใช้ได้นะครับแรงนะครับดู นะเห็นไหม โอเคนะครับ สำหรับเสียงนะครับเสียงที่ตัวพัดลมก็มีเสียงอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับนอนหลับได้สบายนะครับ นะตัวนี้นะครับสำหรับModify Sine Wave นะครับจริงๆแล้ว เขาบอกว่าใช้กับอุปกรณ์ที่ ไม่เป็นมอเตอร์นะครับ จะดีกว่านะครับแต่ก็ ผมก็นำมาใช้กับมอเตอร์นะครับ โอเคนะครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับแต่จริงๆแล้วการใช้หารก็แนะนำให้ ใช้กับอุปกรณ์ที่ เขาแนะนำมาดีกว่านะครับ แต่ผมก็นำมาใช้แล้วเนาะ นะครับถือว่าเป็นการทดลองให้ดูนะครับนะ สำหรับตัวนี้นะครับผ่านไป3ปีนะครับ3ปีกว่าก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้อยู่นะครับ โอเคนะครับดู เดี๋ยวนะครับสักพักหนึ่งนะครับผมคิดว่าจะซื้อหม้อแบตนะครับแบตเตอรี่ที่มีความจุเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะ หาแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ มาติดตั้งนะครับเพื่อที่จะทำการชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะประยุกต์ใช้กับ นำไปใช้กับแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เอามาให้ดูกันก่อนนะครับตัวนี้ครับ อินเวอร์เตอร์นะครับขนาด500วัตต์นะครับ Made in China นะครับยี่ห้อนะครับตามที่เห็นเลยนะ โอเคนะครับ พัดลมยังใช้งานนะครับยังหมุนดีนะครับลมแรงนะครับดู โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะครับหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกันด้วยนะครับสวัสดีครับ